บ่อยากอยู่ต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอีกรอบนะครับผมกับจ่าเม่นครับผม เก็บแตงโมครับพี่น้องเก็บแตงโมมานี่แตงโมอิสราเอลครับ สองขั้นได้พี่น้องมานี่ หลายหลาย วันนี้เอา คันเดียวสองลูกขึ้นก่อนนะครับผม บล็อกสองลูกขึ้นก่อนนะครับ
ความที่บ่มีเจ้ามันเหงาเกินไป
ถอยเลยถอยเลยถอยยาเล
มืดมนทุกอย่างสุดได้แต่ไอหากลิ่นหอมจางจางเรือสิหาย
ย
และในอีกไม่ช้าคงมีคนตายจมน้ำตาตั้งห้องให้ปานว่าคนกำลังสิขาดใจ มันเบิดเรี่ยวแรงบ่อยากหายใจ สู้ต่อ
เก็บแตงโมครับพี่น้องแตงโมอิสราเอลครับวันนี้ อากาลาขั้นแรกนะครับผมก็ใส่
ต้องห่วงดอกว่า
สองลูกไปก่อนนะครับ
สิตายหรือยัง
แพ็คบล็อกสองลูกนะครับผม
ทำหน้าที่เจ้าดี
วันนี้ก็เก็บสิบสี่หลังนะครับ
กว่า เมื่อเขาแล้วก็บ่ต้องหัวซาคิดเสียว่าเสียมาไปตัวหนึ่งแต่แค่ดึงรั้ง
ดำเนินการทั้งหมด หกนายนะครับ ประชาหนุ่มไทยก็ไปทำการฉีด
แต่ว่ามันก็บ่มีค่า
สเปรย์ยา นะครับ สเปรย์ยาสวนมะเขือเทศนะครับ
อายต้องเจ็บต้องเสียทั้งน้ำตากับคำว่าเฮาเลิกกันพอ แต่วันนี้มาถามอายสำบายดีบ่ อยากขอ
นะครับในช่วงเวลาช่วงบ่ายนะครับ ก็เซ็ตตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับพี่น้องครับ นี่ก็เดินทางมา ซอยเพื่อนร่วมงานในการเก็บ ผลผลิตนะครับ แตงโมนะครับผม แตงโมสายพันธุ์ สายพันธุ์ใหญ่สายพันธุ์อิสราเอล big big pack นะครับผมนี่ อ่าล็อต ล็อตที่สองนะครับผม ก็ลูกยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผม แต่รสชาติหวานนะครับผมรสชาติหวานมาก ไทยชิมแล้วหวานครับ
กลับคืน
พระเจ้าก็เอาจอนเดียนะครับผมออกไป
อายสิเจ็บ
ฉีดพ่นสเปรย์ ยาฆ่าแมลงนะครับฆ่าหนอน
หลายในความหวังดีถ้าสิให้ อยากกลับคืนมาอีก
อ่าเสร็จสมบูรณ์เป็นคันแรกนะครับผมคันแรกนะครับเรียบร้อย บล็อกแพ็กสองนะครับ เดี๋ยวเจอกันคันต่อไปนะครับผมคันต่อไปจะแพ็กสามนะครับ เราแพ็กสองก็ยังไม่หมดเนาะ ก็จะมีแพ็กสองเสร็จแล้วก็แพ็กสามต่อนะครับผม
อ้ายเคยดึงรั้งไว้มือนั้นแต่ว่ามันก็บ่มีค่า
แตงโมของแปซ่าก็มีทั้งหมด
อ้ายต้องเจ็บต้องเสียทั้งน้ำตากับคำว่าเฮาเลิกกันทอนแต่วันนี้มาถามอ้ายสำบายดีบ่
กี่หลังครับ
อยากขอ เว้าน้ำจาก
อ้าว วันนี้ก็เก็บสิบสี่หลังก่อนนะครับผมเดี๋ยวจัด แพ็คสามขึ้นนะครับ
บ่วางกำลังเจ็บบ่วางกำลังเศร้า บ่วางกำลังเหงาย้อนเจ้าบ่แม่น
ไอ้จวดจวด
คน ที่มาคิดว่าสิ ความหวัง
งานก็จะประมาณนี้นะครับผม
บ่วางกำลังเจ็บบ่วางกำลังเศร้า
หมอกกับพี่เราพี่น้องหมอกเสีย
บ่วางกำลังเหงาย้อนเจ้าบ่แม่นตี
คัดคัดคัด
คนที่ถือ
เต็มเหมือนกันครับพี่น้อง บล็อกสามลูกครับผมวันนี้มากับอาราไบนะครับพ่อใหญ่นายกครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่ เราทำการ ขนย้ายผลผลิตนะครับผมแตงโมนะครับแตงโม คันนี้ก็แพ็คสองนะครับผมแพ็คสองลูกนะครับ กำลังจะขึ้นเขาครับผมกำลังจะขึ้นเขาเด้อพี่น้องเด้อหมดมีฮอดเครื่องบิน ชมภาพบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศทะเลทรายประเทศอิสราเอลครับผม ในครั้งหนึ่งชีวิตในชีวิตครั้งหนึ่งของหนุ่มไทยกับมานะครับผม ครับผมกับมีเจ้าหน้าที่เพิ่นบินตรวจตานะครับเพราะว่ามันใกล้ชายแดนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิขึ้นเขาพี่น้อง เอาลากขึ้นไปครับพี่น้องลากขึ้นไป ซ้ำเขาปากวานเท่าคนละเนี่ย ดีแน่แต่ว่ามันบ่ไก่ไปไหน เขาเกียร์โฟไปเลยจ้าเม่น อ่าคันหนึ่งน่าจะโอเคนะครับไม่มีปัญหา คันสองกำลังขึ้นมาครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ่มีอย่างไรครับพี่น้องครับผม เก็บผลผลิตแตงโมแล้วก็ฉีดยาสเปรย์มะเขือเทศนะครับผม จบไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม กับการทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับผม จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มไทยนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจ ผู้ใช้แรงงานต่างประเทศครับผมลาไปครับพี่น้องสวัสดีครับ